ใครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและก็ท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางช่อง u รูนันช n แนลตอนนี้นะครับนะกระผมก็ครัวพี่นันมาพบกับท่านเช่นเคยนะครับนะไปเจอกันในหน้า13อีกนะครับสําหรับ close up เล่มหนึ่งหน้า13นะครับหน้าตาก่อนหนังสือจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็มาเข้าในรายละเอียดกันเลยนะครับผมคุณครูก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้น ในเรื่องการพูดนะครับหน้าสิบสามเนี่ย speaking นะครับทักษะการพูดทักษะการพูดข้อ A ใหญ่นะครับก็บอกไว้ look at the photo ให้นักเรียนดูที่รูปภาพ2ภาพนี้นะครับนะเดี๋ยวภาพล่างในคุณครูก็ทำให้ใหญ่ค่อขยขยับขึ้นมา what are they saying นะครับพวกเขากำลังคุยอะไรกันนะครับนี่คือคำแปลนะ t o each other คุยคุยอะไรซึ่งกันและกันนะครับ t o each each แปลว่าแต่ละนะครับ other แปลว่าคนอื่นแต่ว่า t o each other แปลว่าคุยซึ่งกันและกันนะครับให้ match คือให้จับคู่ each, each เมื่อกี้แปลแล้วนะครับแปลว่าแต่ละแต่ละประโยค To a photo กับภาพนะครับภาพ a นะครับก็ให้นำอักษร a มาใส่ตรงในข้อครุณ,ณ,ณาเฉลยให้เลยนะครับข้อ2ส่วนภาพ b ก็นำมาเฉลยให้ในข้อ1 นั่นก็คือข้อหนึ่งแปลว่าอะไรครับ They don't know each other คนที่ยังไม่ได้รู้จักกันนะครับจะแนะนำให้รู้จักกันก็ต้องตามในภาพนะครับเด๋วโทษขออภัยด้วยนะครับคุณครูมีอักษรบาบางอยู่นิดหนึ่งก็คือแค่จับมือกันเฉยๆนั่นก็คือ They don't know each other นะครับคือมีคนแนะนำนะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้จักแล้วก็อยู่ๆมาจับมือนะครับนะ คือไม่แนะนำไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็พอแนะนําก็จะจับมือเชียแขนว่ายินดีที่ได้รู้จักส่วนข้อที่2นะครับคือเดโ n อิ e า c h เตอร์พวกเขารู้จักซึ่งกันและกันสนิทกันมากแล้วนะครับมาถึงก็แปะมือกันเลยนะครับน e t สุด e ีย่อะไรก็ว่าไปนะครับหรือไม่ก็ทาเนียมฝรั่งก็หอมกันเลยนะครับนะโอเคนะในกุณดรูข้อที่1น่งข้อ A พอมาข้อ B ครับ ข้บีเขาบอกว่าให้ write this conversation conversation Comp แบบบทสนทนา t h i s เหล่านี้นะครับ in the correct order in correct order แปลว,ว่าให้ถูกต้องนะครับจงเขียนบทสนทนาเหล่านี้ในรูปแบบที่ถูกต้องนั่นก็คือเขาเรียงมาเนี่ยนะครับสลับกันนะครับหนาะว่าประโยคไหนใครเป็นคนพูดระหว่าง A กับ B เขาก็ยกตัวอย่างให้ว่า A เนี่ยพูดขึ้นมาก่อนว่าคำว่า high angle แองจีทุกทีครับ high angie เขาก็เลยกีดนะครับว่านำมาใช้ให้แล้วว่า A ทักทายขึ้นมาก่อนว่า high angie คุณครูก็มานำมาเรียงให้เลยนะครับนะ B ก็เลยทักทายตอบว่า high charlie นะครับนี่คำแปลอยู่นี่นะ A บอกว่าสวัสดีแองจี G, B ก็บอกว่าสวัสดีชาลี charlie, นะครับ A อต้องพูดนะครับนะ ประโยคที่ A สมบวรพูดในทั้งหมดนี้นะครับก็คือ how are you A ก็ถามว่าแล้วสบายดีไหม B ก็เลยตอบว่า am good thanks นะครับฉันสบายดีขอบคุณมาก what about you แล้วคุณละ่ะสบายดีไหม A ก็เลยตอบสั้นๆว่า great ก็แปลว่าสบายดีนะครับนี่คือตัวอย่างบทสนทนานะลูกนะเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยนักเรียนลองหัดเรียงดูนะครับแต่นี่คุณครูหัดคุณครูเรียงให้แล้วไม่เป็นไร โอเคมาดูข้อ2กันข้อ B กันข้อ B นะครับก็มีประโยคแค่3ประโยคเองนะนะมประโยคนี่ประโยคที่1นนะอันนี้อีกประโยคนหนึ่งแล้วก็อันนี้ยาวเลยนะครับพยัญนก็สลับเส้อใหม่นะครับนะ A พูดว่า hi i am tom Oak ok ok okes หรือ ok อะก็แต่นะครับนะ and this is my sister annie หรือ ann สวัสดีผมชื่อชอมโอ๊กนะครับและก็นี่คือน้องสาวของฉันชื่อว่าแอนน่หรือว่าแอนก็แล้วแต่นะนี่คำแปลบี B ก็เลยตอบว่า nice to meet you I am Carl นะครับยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับฉันชื่อว่าคาวลเพราะฉะน,นั้นโอก,ก็ต้องพูดกลับนะครับนะเมื่อเขาพูดบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณ โอก็พูดว่า please to meet you หรือว่า please to meet you too แต่เขาให้มาแค่ please to meet you please แปบลบว่ามีความยินดีนะครับนะมีความยินดีมีก็แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันเอาเป็นว่าอย่างนั้นก็เลยกันนะครับใช้คาว่า nice คาว่า please ได้ทั้งนั้นนะครับโอเคไหมครับนี่คือทักษะการพูดนะครับผมไม่ยากนะครับนะทักษะการพูดแค่เรามาเรียงใหม่ นะครับให้มันเป็นลำดับขั้นตอนการสนทนามาข้อสต่อเลยครับถ้างั้นข้อสนะครับ listen to the conversation นะครับให้ฟังบทสนทนานะครับสวัสดีครับคุณนาวินนะครับจันทิพย์นะครับที่ทักทายคุณครูเข้ามาว่าสวัสดีครับคุณครูก็สวัสดีเช่นกันนะครับคุณนาวิน โอเคเรียนต่อครับให้ฟังบทสนทนานะครับในคอลัมนบีตรงนี้นะครับนะาคุณครูแปลให้เฉยๆแต่คุณครูไม่ได้เอาคลิปเสียงมาให้ฟังนะครับให้ตรวจสอบคําตอบของคุณนะครับและแล้วก็ให้เลือกบทสนทนานะครับที่ดูคล้ายคายกันนะครับเซเวอ์นะครับแปลว่าคล้ายกัน แล้วก็บทสนทนาที่คล้ายกันนี้นะครับให้นำมาสนทนากับเพื่อนในห้องเรียนนะครับยัวคลัสเบดนี่คือคำแปลนะแต่ว่าตรงนี้คุณครูไม่ได้ออกคลิปเสียงมาให้ฟังก็แล้วแต่คุณครูประจำวิาช,ชานะครับว่าจะให้นักเรียนทำหรือเปล่าหัวข้อนี้คุณครูพินันขออนุญาตข้ามนะครับมาข้อดีก็ดีเดี๋ยวขยายใหญ่ได้อีกนิดหนึ่ง ก็ดีนะครับให, read, ให้อ่านนะครับ the personal information ก็คือข้อมูลนะครับข้อมูลรายละเอียดส่วนบุคคลนะครับ the นะ personal ส่วนบุคคล information ข้อมูล Below, ด้านล่างนะครับด้านล่างนี้นะครับแล้วแล้วให้ write ให้เขียนนะครับ the question ก็ให้เขียนคำถามขึ้นมาเองนะ เพราะว่าคำตอบมันมีอยู่แล้วนะครับมันเรียนสร้างคำถามขึ้นมาเอง The first one is done for you แปลว่าข้อหนึ่งนั้นทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้ประโยคนี้มีหลายหน้าเลยนะครับนักเรียนหัดจำประโยคนี้เลยนะครับ The first one is done for you เป็นประโยค passive voice นะประธานบวก verb to be บวก verb ช่อง3นะครับนะแปลาตามคำศัพท์แปลว่าข้อที่หนึ่งนั้นถูกกระทำเพื่อท่าน็นรู้ก็เลยแปลให้ว่าข้อแรกนั้นได้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทําให้แล้วข้อหนึ่งเขาทำวาให้ก็คือให้เราเขียนคำถามขึ้นมาเองนะครับมีคำตอบบอกว่า I am 13 I am 13แปลว,ว่าฉันอายุ13ปีนะครับเพงานก็เราก็ต้องถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ก็นักเรียนคงจะพูดได้นะครับนาะม1แล้วก็คือ how old are you จบเลยนะครับมันข้อที่สองเรามาดูคำตอบกันนะครับคำตอบ,บอว่า my birthday is นะครับนี่คือ is นะ in April วันเกิดของฉันนั้นอยู่ในเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นคำถามเราถามได้หลายแบบนะนอกจากจะถามว่า when is your birthday วันเกิดของคุณจะถึงเมื่อไรเราก็อาจจะถามว่า what month is your birthday ก็ได้นะครับคือวันเกิดของคุณนั้นอยู่ในเดือนอะไรก็ได้แต่คุณครูก็เขียนมาให้ประโยคเดียวนะครับคือ what is your birthday นะวันเกิดของคุณ ออเวนทีครับ when is your birthday เมื่อวันเกิดของคุณจะถึงเมื่อไรนะครับคำแปลนะครับนักเรียนนะคุณครูแปลให้เรียบร้อยแล้วข้อที่3นะครับเขาตอบว่าฉันมาจากประเทศชิลีนะครับประยันเราก็สามารถที่จะถามอันนี้เป็นประโยคฮิตเลยนะครับที่นักเรียนอยากจะพูดกับฝรั่งเนี่ยนะครับนะประโยคเหล่านี้ควรจำนะครับนะ where are you from นะครับ where are you from นะครับหรือถ้าเป็น Uh, where do you come from นะครับนะส่วนมากก็จะใช้สองประโยคนี้เดี๋ยวคุณครูอน,ญออนุญาตขออนุญาตเขียนอีกสักประโยคหนึ่งนะครับเห็นตรงนี้ก็ได้นะครับนอกจากจะถามว่า where are you from แล้วนะครับต้กงเรียนสามารถถามได้ว่า where do you come from นะครับ where do you นะครับ come from Where do you come from นะครับนะไม่ใช่ Where do you come from นะครับไม่ต้องนะครับนะถ้าขึ้นต้นด้วย w u Equation เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงท้ายด้วยเสียงสูงนะครับ Where do you come from นะครับแปลว่าคุณมาจากไหนนะครับหรือว่าคุณมาจากประเทศไหนนั่นเองคำว,ว่าคุณมาจากไหนในที่นี้ไม่ได้ว่ามาจากห้องน้ำมาจากโรงเรียนอะไรไม่ใช่นะครับนะหมายถึงว่ามาจากประเทศไหน Where do you come from กับ Where are you from นักเรียนดูให้ดีนะ ถ้าใช้ verb to do เนี่ยต้องมีคำกริยานะครับคือมีคาว่าคาเป็นคํากริยาถ้าใช้ verb to be นะครับต้องมีคํา adjective from นี่เป็นคำ adjective นะเนี่ยอย่างนี้นะครับหลักไวายากรณ์ภาษาอังกฤษนี่คือคุณครูเน้นในการทําข้อสอบนะครับแต่ในการพูดไม่เป็นไรนักเรียนจะพูดเป็นว่า w h e r e do you from อย่างนี้ฝรั่งก็ยังพอจะฟังออกนะครับถึงแม้จะไม่มีคําว่าคํา หรือนักเรียนจะใช้ว่า where are you come from ฝรั่งก็ยังพอฟังออกนะครับแต่ว่าผิดหลักไวยากรณ์เท่านั้นเองโอเคครับไปข้อที่สนะครับขอตอบว่า I live in q e b e t นะครับฉันอาศัยอยู่ใน q e b e t เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถถามได้หลายอย่างนะครับนะแต่คุณครูนำมาเขียนให้ว่า where do you live นะครับคุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ live เป็นคำกริยาเพราะฉะนั้นนำ verb to do มาช่วยนะครับ เขาก็ตอบว่าฉันอาศัยอยู่ในเมืองคิวแบกแล้วข้อหนะครับก็ตอบว่าฉันมีนะครับพี่ชายแค่คนเดียวหรือน้องชายแค่คนเดียวประยานักเรียนก็สามารถถามได้ว่า mm. how many brothers and sisters have you got นะครับหรือว่า do you have ก็ได้นะครับนะเขาก็เลยตอบว่า I have got one brother โอเคนะอันนี้ก็คุณรู้ผ่านไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับขอบอกว่านักเรียน A กับนักเรียน B นะครับสมมติขึ้นมานักเรียน2คนนักเรียน A นั้นให้ใช้ using the prompt the prompt ก็คือนี่นะครับตัวหนังสือหรือ,อาคาที่เขาให้ไว้นะครับให้นำคำเหล่านี้ไปใช้ในการตั้งคำถาม ask ask นะครับ the question ใน q u i c h w i c one w h i c ก็คือปริศนาคำถามนะครับที่1 ส่วนนักเรียนที่แทนตัวเองเป็นบีนะครับในการสนทนาการนั้นให้ตอบคำถามที่นักเรียนคนที่หนึ่งถามนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็มาถามให้เลยนะครับนักเรียนคนแรกนะครับต้องถามให้มีคําเหล่านี้นะครับคือ brother or sister แล้วก็ e harmony นะครับคุณครูก็เลยนํามานักเรียนคนที่หนึ่งนะครับ ถามว่า how many นะครับ brothers นะอย่าลืมนะครับนะถามด้วย many คำนามต้องเป็นพหูพจน์นะครับนะ how many brothers or sisters have you got นะครับคุณมีพี่น้องกี่คนนะครับ B ก็เลยตอบว่านะครับ I have one older brother and two young sister s ก็แล้วแต่จะตอบนะครับนะอันนี้คุณครูสมมุติให้ฟังนะ เขาก็ตอบว่าฉันมีพี่ชายถ้า older brother เนี่ยแปลว่าพี่ชายแน่นอนนะครับ older แปลว่าแก่กว่าและ,ะ to young นะครับ ynger o u นะครับทุกทีนะครับไม่ใช่ young to younger sister นะครับ ynger o u นี่แปลว่าน้องสาวนะครับเพราะว่าอ่อนกว่า young นะครับมีจีตัวนะนะครับ โอ้สเตอร์ก็พี่สาวคือระบุลงไว้เลยนะครับว่าน้องสาวหรือพี่สาวทีนี้คำถามข้อที่สองขอให้ใช้คำว่า brothers a p t r o p r i a t e name คุณครูก็มาเขียนให้เป็น what is you r นะมครั what is you แล้วต้อง what is you r นะครับคุณครูก็ไม่ได้ตรวจสอบนะครับแต่ไม่เป็นไรเวลาอ่านเนี่คุณครูจะรู้ว่าเออมันผิดนะครับนะ What is your older brother's name นะครับชื่อของพี่ชายของคุณชื่อว่าอะไรนะครับแปลว่าอย่างนั้นหรือพี่ชายของคุณชื่อว่าอะไรนะครับบี B. ก็เลยตอบว่า his name is สมบัติสมมุติไปนะว่าเขาชื่อสมบัติข้อที่3คําบังครับที่ขอให้ใช้ก็คือ favorite color นะครับคุณครูก็นํามาแต่งให้เป็นข้อที่3 what is his favorite color นะครับเขาชอบสีอะไรหรือสีอะไรเป็นสีที่เขาชอบ ก็ตอบว่า he l o v e นะครับ love ต้องเติม s นะราประธานเบบป็นบบทูรบทที่สาม red color นะครับเขาชอบสีแดงนะเป็นต้นนะครับข้อสี่เขบาบังคับใม้ใช้ว่า favorite food นะครับก็มาถามเป็น what is his favorite ไห favorite ก็เขียนผิดอีกแล้วนะครับนะคุณครูทำเอกาสารไม่ได้ตรวจสอบต้องขอภัยด้วยนะครับ favorite food เขาชอบอาหารอะไรนะครับก็ตอบว่า his favorite food yeah, i s favorite อ uh, ่า i s favorite food ต,ต้องมี food ด้วยแหมนะครับคุณครูทำเมื่อคืนนะครับเสร็จตีหนึ่งตีสองนะครับนะก็บอกแล้วว่ามีเวลาเยอะตอนนี้คุณครูก็เลยนั่งทำไปเรื่อยๆนะครับง่วงเมื่อไหร่ก็นอนเมื่อนั้นนะครับวันนี้ตื่นมาก็นำมา,าไลฟ์สดกันเลยนะครับ his favorite food นะครับ food ไม่ต้องเติม s นะครับเพราะเป็นคำนามที่นับไปได้ is นะครับ fried rice นะครับ fried rice แปลว่าข้าวผัดนะครับ with พวกข้าวผัดหมูนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วแต่นักเรียนนะครับสามารถเขียนชื่ออาหารประเภทไหนลงไปได้ก็เขียนลงไปเลยข้อที่5นะครับขอให้ใช้ว่า yo u r hobby นะครับ hobby นะครับซึ่งถ้าเป็น งานงานเดียกชิ้นเดียวก็ H O B B Y นะครับเปลี่ยน Y เป็น I นะครับเติม E S, S, <S ก็คืองานอดีเรกหลายชิ้นนะครับ <_ S 2> ขเขาให้มาเป็นหลายชิ้นเราก็ตอบเราก็ถามเป็นหลายชิ้นได้ไม่เป็นไรนะครับ What are your hobbies นะครับอะไรคืองานอดิเรกต่างๆของคุณนะครับคุณครูใส่งานเดีเยกต่างๆเพราะเป็นผู้พจน <_ S 2> <My S 2> ์นะครับก็ My hobbies นะครับก็ใส่หลายอย่างเหมือนกัน R คือ Reading การอ่านหนังสือ Playing football นะครับเล่นฟุตบอลเป็นต้นนี่คือตัวอย่างสำนวนการตอบของครูพินันนะครับเอาเปา็นว่าเดี๋ยวครูขยายตรงนี้ให้ใหญ่โดยที่ไม่ต้องดูว่าเขาให้เขียนคำว่าอะไรบ้างนะครับนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนนะลูกนะอ่ะควนดูอีกทีก็ได้นะครับตัวทีครับ How many brothers or sisters have you got นะครับคำแปลนักเรียนอ่านเองนะ i have one older brother and two younger sisters. one, nakab, the middle the two, what is your older brother's name? his name is Sombat. what is his favorite color? he loves the red color. what is his favorite food? his favorite food is fried rice with pork. What are your hobbies? Uh, what are your hobbies? ตัวดีครับไม่ใช่เย่างสูง My hobbies are reading แล้วก็คอมม่านะครับนะ a y i n g Football โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่คุณรัวพิณน,นแต่งขึ้นเองนะครับนะแต่งให้เองเป็นตัวอย่างแก่นักเรียนนะครับอ่ะไปดูในควิส2กันต่อ ฟิสอนะครับนะคุณครูไม่ได้ทาให้นะั่นก็คือนักเรียนเรียนแบบนะครับฟิตหนึ่งนั่นก็คือนะครับนะคำถามแรกนะครับนักเรียนอาจจะถามว่า what is นะครับ any pet do you have อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนะสัตว์อะไรที่คุณเลี้ยงไว้หรือที่คุณมีนะครับนักเรียนก็ตอบไปเลยนะครับ I have one pet t o dogs อะไรก็ว่าไปนะครับนะนี่ตัวอย่างแล้ว what is the pet's name นะครับชื่อของสุนัขชื่อว่าอะไรออเนี่ยคุณครูทำให้ตัวทีครับแหมเรว่าไม่ได้ทำมาดูกันเลยครับถ้างนั้นโอเคครับข้อแรกนะครับเราไม่ไม่ไม่ดูข้างบนแล้วนะครับนะว่าเขาบังคับมาใช้คำว่าอะไรบ้างจะได้เห็นประโยคชัดเจนนะครับถามว่า do you have any pets นะครับอันนี้เสียงสูงนะครับนะเพราะเป็นคำถาม Do you have any pet นะครับ have ตัวนี้เป็นคำกริยานะครับโดยนำ verb to do มาช่วยคุณมีสัตว์เลี้ยงบ้างไหมนะครับ any ใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเท่านั้นนะครับนะนักเรียนจำให้ดีบีกเลยต่ว่า yes ใส่ดู yes, นะครับถามดูถามดูตอบดูนะครับนะแมพูดผิดเป็นถอมเลยนะพูดเร็วใช่นะครับฉันมี I have one cat นะครับฉันมีแมวอยู่หนึ่งตัว What is your pet's name นะครับ pet นะครับแปลว่าสัตว์เลี้ยงชื่อของสัตว์เลี้ยงของคุณชื่อว่าอะไรหรือว่ามันชื่ออะไรนั่นเองตอบว่า its name นะครับ its ตัว s best, นะครับเป็น possessive adjective นะครับคือคำรรสับนามที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลังซึ่งเรียนผ่านมาแล้วนะครับนะนะชื่อของมันคือชื่อ Pepsi นะครับนะนะ ข้อส What are your favorite animals นะครับเพราะว่าเขาบังคับให้ใส่ animal เป็น uh, เป็นพระอุพธน์นะครับเราก็ต้องถาม what a r e นะครับ What are your favorite a n i m a l นะครับสัตว์ที่เป็นที่ชื่นชอบของคุณคือสัตว์อะไรก็ต้องตอบเป็นอสองสิ่งขึ้นไปนะครับหรือว่า2ตัวขึ้นไปนะครับก็ตอบว่า My favorite animal are นะครับ are cats and dogs นะครับก็คือ แมวและสุนัข What is your ตัวอาหายนะครับนะ What is your favorite sport นะครับกีฬาอะไรนะครับเป็นกีฬาที่ชื่นชอบนะครับนะหรือคำว่า what เนี่ยนักเรียนสามารถถามเป็น what sport ก็ได้นะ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 ครับ what sport is your favorite ก็ได้นะครับ หรือ what is your favorite sport ได้นะครับนะ what เนี่ยสามารถตามด้วยคำนามเลยก็ได้แต่ที่เราจะตอบว่า my favorite sport is นะครับเราก็ตอบเป็นประโยคอย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นบอกว่า i love football ก็ความหมายเดียวกันก็คือฉันชอบเล่นฟุตบอลนั่นก็คือกีฬาที่ื่นชอบของฉันคือฟุตบอลก็ได้นะครับ what are your hobbies นะครับเหมือนเดิมนะครับงานอดิเกของคุณมีอะไรบ้างนะครับ my hobbies are e a ดิ้งแล้วก็ y i ล g f o ฟุตบอลโอเคไหมครับนี่คือตัวอย่างที่คุณครูพี่นันนำมาเขียนให้นะครับนะเป็นบทสนทนาระหว่างนักเรียน2คนซึ่งขอบังคับให้นักเรียนคนแรกนะครับนะนักเรียน A อออันนี้นักเรียน B ีทุกทีนะครับแหมคุณครูเขียนสลับกันนะครับนะนักเรียน B ให้ใช้เนื้อความที่เขาได้ให้ไว้เพราะฉะนั้นนักเรียนสลับเสื้อใหม่นะลูกนะสลับเสื้อใหม่เป็น นักเรียนบีเป็นเป็นคนแรกนะครับนะนักเรียนบีเป็นคนถามนะครับนะนักเรียนบีเป็นคนถามนะครับนะเพราะเขาบอกว่าให้นักเรียนบีใช้ข้อ ne, ความที่เขาได้ให้ไว้นี่คือข้อความที่ได้ไว้นะครับ prompt นะครับนี่นะครับข้อความที่ให้ไวก็นักเรียนสลับเส้นใหม่นะครับนะตรงนี้เป็น b นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็น A นะครับแก้ใหม่ ดี๋ยวคุณคูแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ B แล้วก็ A นะครับสลับเส้นใหม่คุณครูลืมดูนะครับนังเมื่อคืนมันดึกแล้วนะครับนะนึกว่าจะเรียงเหมือนกันกับข้อแรกก็เปลี่ยนเป็นเป็น B เป็นคนถามนะครับ A เป็นคนตอบนะครับนะสลับเส้นเสียใหม่ B เป็นคนถามแล้วก็ A เป็นคนตอบนะครับไม่เป็นไรสลับเส้นใหม่ได้โอเคนะครับในตรงนั้นจบไปมาดู i d e a f o โฟกัสไอเดียโฟกนี่เป็นจุดหนึ่งที่เป็นการทดสอบทักษะการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะครับนะคุณครูก็เลยอยากจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็แบ่งเป็นข้อ1ข้อ2องะไรกันนะครับข้อ1ข้อ2นะครับข้อบอกว่าข้อ1ถ้ามีคำพูดว่า it is easy to make new friends มันเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมนะครับในการที่จะสร้างเพื่อนใหม่ ในการที่จะทําเพื่อนใหม่ในที่นี้ก็คือในการที่จะมีมิตรใหม่ว่านเถอะนะครับนะแต่อย่าไปแปลว่าในการทําเพื่อนใหม่นะครับนะคือในการที่จะมีมันเป็นการง่ายที่จะมีเพื่อนใหม่คุณครูก็เลยแปลให้ว่ามีเพื่อนใหม่ Do you agree คุณเห็นด้วยหรือไม่นะครับคุณครูก็เลยเขียนในมุมอีกมุมหนึ่งนะก็แล้วแต่นักเรียนในมุมว่า ถ้าเราไม่เป็นเราเป็นคนที่ไม่ชอบพูดนะครับเราก็ไม่อยากจะมีเพื่อนใหม่เท่าไหร่ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นะลูกนะเราต้องมีเพื่อนเอาไว้ต้องหัดพูดจาแต่คุณครูแต่งให้เป็นอย่างนี้นะครับ n no, น I don't นั่นก็หมายความว่าฉันไม่เห็นด้วยนะครับว่าในการที่จะมีเพื่อนใหม่นั้นเป็นเรื่องง่ายนะครับเน้นคำว่า easy นะครับก็บอกเป็นเรื่องง่าย I think making new friends is hard. ฉันคิดว่านะครับการที่จะมีเพื่อนใหม่นั้นค่อนข้างยากเหมือนกันนะ Because for าะ m not a very talkative person เพราะว่าฉันนั้นเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยพูดนะครับนะ for, uh, Not talkative นะครับ Not very talkative เป็นคนไม่ค่อยพูด And I don't want และฉันเองก็ไม่ค่อยต้องการที่จะโชคต,ต้องการพูดกับ anyone either. ไม่อยากจะพูดกับใครเท่าไหร่เป็นคนชอบรักสงบเงียบๆอ,อันนี้ก็ไปอีกมุมหนึ่งนะซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลูกนะเราต้องเราต้องเป็นคนเยี่ยมเยี่ยมยำสายพูดจากับเพื่อนนะครับนะจะได้มีเพื่อนเยอะแต่นี้คุณครูเขียนให้ในอีกมุมหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นตัวอย่างในมุมที่นักเรียนไม่ค่อยนึกเท่าไหร่นะครับนะโอเคพอมาข้อที่2ก็ถามว่า is it a good idea to have a pet It's a good idea มันเป็นความคิดที่ดีใช่ไหมนะครับในการที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ Why ถ้าคุณคิดคิดว่าดีดีเพราะอะไร why not ถ้าคุณคิดว่าไม่ดีไม่ดีเพราะอะไรคุณครูก็นำมาเขียนให้เป็นตัวอย่างนะครับนี่คือคำแปลการเลี้ยงสัตว์นะครับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นความคิดที่ดีใช่หรือไม่ใช่ไหมถ้าใช่ใช่เพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะอะไร คุณครูก็นํามาแต่งให้เป็นว่าแย่ส yes, ใช่ฉนันนีด้วยนะครับนะว่าการเลี้ยงสัตว์นั้นเป็นเรื่องที่ดี because เพราะว่า o p l e who like pets a r e g o o d heart เพราะผู้คนนะครับผู้ซึ่งชอบเลี้ยงสัตว์นั้นล้วนแต่เป็นคนที่มีใจดีนะครับนะ good heart เป็นคนใจดีนั้นแล้วก็คอมมานิดหนึ่งเป็นคน like ชูเกฟก็คือเป็นคนชอบในการง่ายนะในการให้ครับผมต้นที่กำแนิดของคุณงองูคือเป็นคนอชอบให้ก็คือเป็นคนชอบบริจาคว่าง,งั้นเถอะนะครับเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์นั้นก็ต้องเสียสละนะครับเป็นผู้จักเสียสละเพาะงั้นเถอะ not selfish selfish แปลว่าเห็นแก่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงสัตว์เป็นคนมีเมตตานะครับไม่เห็นแก่ตัว and be loved by everyone แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของทุกคนนะครับเพราะเขามีความรักให้กับคนอื่นก่อนใช่ไหมครับนี่ตัวอย่างที่คุณครูพี่นันแต่งให้นะครับนะเป็นสำนวนของครูพี่นันเองถ้าเกิดท่านผู้รู้นะครับที่เก่งๆนะครับเข้ามาฟังมาดูคลิปสำนวนของครูพี่นันแล้วก็ต้องขอไปด้วยนะครับนะถ้าเกิดไม่ไม่สละสละวยเท่าที่ควรเพราะคุณครูพี่นันก็มีความสามารถประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมจบหน้าที่13ไปต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับคุณครูทำไว้ถึงหน้า14นะครับเมื่อนืนอ้าวจบแค่หน้าสิบสามเองนะครับหน้าสิบสี่ไม่ได้ทำ <laughs> โอเคครับนึกว่าทำถึงหน้าสิบหน้าสิบสี่ได้แค่หน้าสิบสาม ก็เป็นดันว่าจบนะครับนะวันนี้ขอจบการซีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะแล้วก็คิดว่าเจอกันเรื่อยๆนะครับไม่แน่เจอกันอีกวาค่ํานะครับนะวันนี้คุณครัวพี่นันก็จะนั่งทำเอกสารนะครับตามที่ได้บอกไว้นะครับเพราะมีเวลาเยอะนะครับนะในการที่จะใช้เวลามานั่งทําเอกสารนะครับก็ดีไปอย่างนึครับนะงานประจําก็ไม่ได้ทําเลยนะครับนะ ทั้งทำขนมทั้งเกรดยางก็ไม่ได้ทำเลยก็ดีเหมือนกันนะครับได้มีเวลามาทำคลิปให้นักเรียนนะครับเพราะว่านักเรียนบางคนนี่เรียน<บ>จะจบเล่มแล้วเอาเป็นว่าคนที่เรียนจะจบเล่มแล้วนี่ก็ต้องขอไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูทำได้ถึงหน้า1 0หน้า13เองเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นปหก็เข้ามาดูไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับแต่สำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งแล้วก็ต้องขอไปด้วยนะครับนะเพราะว่าคุณครูทำให้ไม่ทัน เช่นกันนะครับถ้าคุณครูทําของชั้นม2นี่ก็นักเรียนชั้นม1ก็ไปเรียนในของชั้นม2ล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้นะครับนะชั้นม3ก็เหมือนกันนะครับนักเรียนที่เรียนชั้นหมู่มจริงๆตอนนี้นอาจจะคุณครูทําให้ไม่ทันก็นักเรียนม2เข้าไปดูล่วงหน้าไว้พลางพลางก่อนว่าปีหน้าเราก็จะได้เรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะโอเคเป็นอาว่าในช่วงเช้านี้คุณครูพิธาันก็ขอจบการาไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน น่าจะช่วงเย็นนะครับ่าช่วงคำ่ำโอเคครับสวัสดีครับ